คุณยายก็เถื่อนน้อยเนาะ มันมันบ่พอจะฟันเนาะคุณป้าเนาะ มัน มันต้องเอาเถื่อนหลวงหน่อยเนาะ เออเดี๋ยว เดี๋ยวลูกไปกลับเอามีดก่อน ผึ้งหลวงไปแล้วคุณป้า โอ้ยังแล้วนี่ยังอยู่แล้วนี่โอ้เป็นเนี่ยเนี่ย แขนมนโตนอยู่เนี่ย โอ้เพิ่นจะให้โชคให้หวยได้นี่ดูดีๆเลย แขนตั้นป้านอยู่นี่ โอ้นึกว่าเพิ่นไปแล้วที่ผมถ่ายเขาแล้วนะ โอ้ รังเบเล่นเลยนะ โอ้ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ผึ้งหลวงนั่น บ้านในชาออกหวยแน่ๆเขาแล้วเซ็นไม่ถูก ไปออกอายุเพิ่นเพิ่นออกพศเกิด เอาไปเอาอายุ ชาเอ้ยเอาให้ถูกนะลูกตอนนี้นะ ฮะ เอาซื้อไว้แล้วนะให้ถูกให้โดนนะ จะได้มีเงินทำบุญทำกุศลให้นะ จะได้ร่ำได้รวยนะเฮ้ย โอ้ผึ้งเพิ่นว่า ย้อนลังนี่ดุหน่อยย้อนแสงพระอาทิตย์ โอ้ ผึ้งย้อนแสงพระอาทิตย์นี่ดุนะ นะรังโอ้ผึ้งใหญ่ผึ้งหลวง รังใหญ่มาก ชาเอ้ยผึ้งใหญ่มาก รังเบเล่นเลย ผึ้งใหญ่ผึ้งหลวง โอ้ดุนะนี่ผึ้งรังนี่นี่ ย้อนแสงนะนี่ คนว่าผึ้งเนี่ยจะดุ ทำรังต้านแสงนี่ ดุมากนะนี่ จะได้ไปแย่เพิ่นเด้อดุนะนี่